สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตเนาะอัปเดต อาการของแม่นางนี้จากคลิป หลายคลิปแล้วเนาะที่แม่กุ้งเฮ็ดตอนนั้นก็แม่กุ้งปิดท้ายด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตอาการเนาะเพราะว่าแม่พันธุ์ตัวนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังย้อนก่อน แม่พันธุ์ตัวนี้ แต่ก่อนเนาะเพิ่นอยู่ฟังทั้งผุ่นฟังทั้งผุ่น ตอนที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปเนาะแล้วที่นี่ ตอนที่เฮาย้ายลูกเพิ่น ยานมได้5 ถึง 6 มื้อเพิ่นกะ รอบสัตว์เนาะเพิ่นกะรอบสัตว์ ตอนเช้า เพิ่นกะนิ่ง พอช่วงเย็น เฮาไปเอาน้ำเชื้อมาเนาะน้ำเชื้อมาแล้วทีนี้ พอจะมาผสม เกิดอาการก็คือเพิ่นเป็นไข้เพิ่นเป็นไข้ช่วงผสมเลยล่ะ เพราะว่าตัวเพิ่นร้อนแล้วก็ ปกติเนาะถ้าเกิดเพิ่นนิ่งเริ่มนิ่งตอนเช้าคือตอนเย็นนี่ก็คือนิ่งสนิท แต่ว่าตอนเย็นมาเนี่ย เพิ่นเป็นไข้แล้วที่นี่เพิ่นอยู่บ่สบายตัวเฮ็ดให้ เพิ่นเป็นรอบสัตว์ล่ะเพิ่นจะนิ่งต่อเพิ่นก็บ่นิ่งเนาะเพิ่นบ่สบายตัวตัวเพิ่นร้อน แล้วแม่กุ้งเฮ็ดจังใดที่นี่ตอนนั้นก็คือแม่กุ้งก็บ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาจะผสม เฮาจะผสมแล้วถ้าเกิดฉีดเข้าไปแม่กุ้งคิดว่า มันจะไปต่อต้านกันกับน้ำเชื้อเนาะเฮ็ดให้น้ำเชื้อเฮาน่ะผสมไปแล้วบ่ติดเพราะว่าเฮาเอาน้ำเชื้อมาแล้วเฮาก็ต้องผสม กะผสมเพิ่นนั่นล่ะโดยที่เพิ่นเป็นไข้นั่นล่ะ กะ ผสมไปเนาะผสมไปเพิ่นกะ ลงเนาะเพิ่นก็ลงเพิ่นก็เริ่มลง แต่ว่าพออาการเป็นไข้นะแม่กุ้งก็บ่ได้ฉีดยาเพราะแม่กุ้งก็ พยายามเฮ็ดให้เพิ่นปรับสภาพความร้อนก็คือผู้หนึ่งก็คือพรมน้ำตรงพื้นเนาะแล้วก็ พยายามไล่ระดับก็คือจากพื้นขึ้นมาตัวขึ้นมากลางหลังให้เพิ่นปรับความอุณหภูมิให้มันได้ แล้วที่นี่อาการเพิ่นก็ดีขึ้นอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแต่ว่าถามว่า เพิ่นเป็นอีหยังบ่ก็คือเพิ่นก็กินได้ปกติแต่ว่าช่วงเพิ่นจะเป็นอาการตัวร้อนเนาะตัวร้อน หมูแม่นี่นั่นมักเป็นไข้ อยู่ดีๆก็ตัวร้อนขึ้นตัวร้อนหอบ แล้วก็ บ่เป็นแต่อยู่เนาะเพิ่นจะเป็นบ่อยอยู่แต่ว่าช่วง ที่เพิ่นอุ้มท้อง บางชุดเพิ่นก็เป็นใกล้คลอดเนาะ แม่เดียวกันล่ะที่ตอนนั้นเพิ่นอยู่คอกซ่องยืนตัวนั้น ที่อีก5 มื้อจะถึงกำหนดคลอดแล้วเพิ่นเป็นไข้ เฮาก็ฉีดยาให้เพิ่น เนาะแล้วแต่ว่า เพิ่นก็คลอดลูกได้ปกติ มีคนสอบถามเข้ามาหลายว่าแม่กุ้งฉีดยาอีหยังให้หมูก็แม่กุ้งฉีดยาตัวนี้เนาะอะม็อกซี่เพราะว่ายาตัวนี้แม่กุ้งถ้าเกิดว่าหมูเป็นไข้หมูแม่พันธุ์นี่ที่ผสมแล้วนี่ ฉีดเข้าไปนี่ไม่ส่งผลต่อลูกในท้องแม่กุ้งจะฉีดตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่นเป็นไข้เบิ่งแล้วเพิ่นเป็นไข้ ที่ หนักเนาะเป็นไข้ถือคิงไข่แห้งแม่กุ้งจะฉีดโนวาซีแลนเนาะร่วมด้วยข้างแล้วข้อ เพิ่นก็จะหายแม่นี่ก็ น่าจะเป็นไข้อยู่ประมาณ2รอบเนาะ2รอบ ก็ตอนที่เพิ่นอุ้มท้องใกล้คลอดแล้วก็ ตอน นั้นล่ะตอนที่เพิ่นจะผสม ก็เลยมาอัปเดตอาการก็คือผ่านรอบผสมแล้วเรียบร้อยเนาะพอแม่กุ้งติดท้ายไว้ก็คือเดี๋ยวมาอัปเดตว่าเพิ่นจะผสมติดบ่ ผ่านรอบผสมแล้วเนาะผสมวันที่5เดือนที่แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่8ก็ได้เดือนนึงแล้วล่ะเนาะอัปเดตก็คือผสมติดแล้วแล้วก็ได้1เดือนอาการเพิ่นก็ ปกติแล้วแต่ว่าแม่หมูตัวนี้ จะแปลกอยู่ จะมัก <laughs> ยืนรับนั่งรับเนาะ นอนแบบท่าแปลกๆแต่ถามว่าติดแล้วก็คือติดแล้วเนาะช่วงที่เพิ่นเป็นไข้ตอนที่เพิ่นบ่นิ่งเฮาผสมเพิ่นบ่นิ่งเพราะเฮาฮู้จักอยู่ว่าที่อาการที่เพิ่นบ่นิ่งนะบ่แม่นว่าเพิ่นลงอันนี้เพิ่นถือคิงไข้เพิ่นบ่สบายตัวเฮาก็เลยผสมเลยตัดสินใจผสมเลยเนาะเพราะว่านับช่วงเวลาก็คือโอเคได้แล้วได้แล้วเพิ่น ตอนที่เพิ่นบ่นิ่งเพิ่นเพราะเพิ่นบ่สบายตัวเนาะเฮาก็ตัดสินใจเอ้าขี้ <laughs> สรุปแล้วก็คือแม่นี้ก็คือผสมติดแล้วเนาะ วันที่ผสมเพิ่นเป็นไข้ แต่แม่กุ้งไม่ได้ฉีดยาเนาะเป็นไข้อ่อนๆเป็นไข้อ่อนๆเฮาก็รู้จักวิธีเฮ็ด หมูแต่ละแม่จะไม่เหมือนกันแม่กุ้งจะเว้าคำนี้ บ่อยเพราะว่าแต่ละแม่นี่ล่ะคือแม่นี่เพิ่นชอบเป็นไข้ นิดๆหน่อยๆเพิ่นก็เป็นไข้เฮาก็รู้จักวิธีการดูแลเพิ่นเนาะถ้าเกิดเพิ่นเป็นไข้แห้งเฮาก็ต้องฉีดยาถ้าเกิดเพิ่นเป็นไข้อ่อนๆ เฮาก็รักษาอุณหภูมิให้เพิ่นเอา บางคนก็ถามเอ้าแม่กุ้งคือรู้จักว่าเพิ่นเป็นไข้ กับหมูของเฮาเนาะ <laughs> เฮาก็รู้จักหมูตัวนี้เพิ่นมักเป็นแบบนี้เฮาก็รู้แล้วว่าเพิ่นชอบเนาะชอบเป็นไข้ชอบเป็นไข้บ่แม่นว่า อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนนี่บ่แม่นเนาะบ่แม่นเพราะว่าหมูนี่ มันบ่แม่นน้อยๆตัวเนาะ ตัวอื่นก็ยังบ่เป็นหยังเป็นแค่แม่เดียว สรุปก็คือ ติดเรียบร้อยเนาะติดเรียบร้อย สำหรับผู้ใดที่แม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์อยู่ในช่วงที่ อุ้มท้องแล้วป่วยเป็นไข้ ฉีดยา2ตัวนี้เด้อ จะไม่ส่งผลต่อลูกในท้อง ส่วนแม่นี่ก็คือลูกเพิ่นนี่งามเนาะลูกเพิ่นนี่งามสมบูรณ์งามงามมากเนาะ เสมอกันเลี้ยงลูกเก่ง แต่ว่าติดตรงเดียวถ้าเกิด ผู้ใดเอาไปที่บ่ฮู้จักนิสัยเพิ่นนี่ก็คือนี่ล่ะเนาะเพิ่นจะชอบ ป่วยบ่อยป่วยบ่อยบางทีนั่นใกล้จะคลอดอีก 4-5 มื้อก็เป็นไข้เนาะ เป็นไข้นี่อาการของเพิ่นก็ เพิ่นจะหอบแห้ง หอบแห้งมากแล้วก็ตัวร้อนเนาะตัวร้อนจะยืนอาจจะยืนไม่นอน จะมักยืนแล้วก็บ่นอนถ้าเกิดเพิ่นเป็นไข้เด้ ล้มตัวลงนอนนี่คล้ายๆว่าเพิ่นเจ็บคิงเพิ่นน่ะอันนั้นเฮาฉีดยาให้เลยแล้วก็จะหาย ก็จะหายมื้อนั้นเลยเนาะฉีดให้ปุ๊บเพิ่นก็จะค่อยๆหายดีขึ้นดีขึ้น มื้อใหม่มาเพิ่นก็หายเป็นปกติแต่ถ้าเฮาปล่อยเพิ่นเป็นแห้งเป็นแห้งแบบเป็นไข้แห้งก็ มื้อใหม่มาเพิ่นอาจจะกินแต่เพิ่นจะค่อยๆกิน จากที่เพิ่นเคยกินเบิด เพิ่นก็จะค่อยๆ กิน เยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วก็จะหายเป็นปกติเนาะ ก็บ่แม่นว่าจะหายปลิดทิ้ง บางเทื่อเฮาปล่อยให้เพิ่นเป็นแฮง เฮาก็ให้อาหารเพิ่น แต่ว่าเพิ่นจะค่อยๆ กิน กินได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะกินบ่หลาย จะปรับสภาพตัวเองเนาะ ส่วนแม่สาว นี่แม่สาว มื้อนี้จะบ่อาบน้ำเด้อ เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ ดูข้างนอกครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผสมแล้ว แต่ต้องรอให้ผ่านรอบก่อน เพราะว่าคาดการณ์ว่าไม่พลาด <laughs> บ่พลาด เพราะว่าหลังผสมก็คือเพิ่นสัตว์ลงทันที ถ้าเกิดแม่พันธุ์เฮาหลังผสมเนาะ หลังผสมแล้วมื้อต่อมาสัตว์เพิ่นลงนี่ก็แสดงว่ามั่นใจได้เลยว่าเพิ่นติดเนาะ เพิ่นติด แล้วก็แม่สาวนี่ก็คือเบิ่งทรวดทรงเพิ่น เฮาก็บ่รู้ดอก เพราะว่าเพิ่นอาจจะยังเต็มอยู่เนาะ ตัวเพิ่น หุ่นเพิ่นก็ยังเต็มอยู่ แต่ว่าขนาดตัวเพิ่นถ้าเกิดหลังผสมแล้ว หลังผสมแล้ว ขนาดตัวเพิ่นจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะ ถ้าเพิ่นอุ้มท้อง ถ้าเพิ่นผสมติด พออุ้มท้องได้ 115 วันนี่ก็คือเพิ่นก็ทรงใหญ่เนาะ ทรงใหญ่ แต่ว่าช่วงแรกเพิ่นก็อาจจะประมาณนี้ แต่ว่าพอเฮาผสมติดแล้วเพิ่นจะขยาย ทางเพิ่นกลับตัว อันนั้นจะเป็นหมู 4 เดือนเนาะ 4 เดือน ยังบ่ได้เป็นสัตว์จักเทื่ออยู่ รอบสัตว์ยังบ่ได้มา เดี๋ยวรออีกไม่นานเนาะ เดี๋ยวจะหาตัวใดที่ยังบ่ได้ผสมมากดดันเพิ่นอยู่ ช่วยกระตุ้นรอบสัตว์อีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะ สำหรับแม่ที่ป่วยตอนนู้นเนาะ ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภา นี่ก็ผสมติดผ่านรอบแล้วเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตลูกหมู คลิปนี้ยังรอ <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตเนาะ ทั้งสามแม่เลย ตัวนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น คลอดเสร็จเรียบร้อยเนาะ ลูกค้าจองมัดจำแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจะมาติดตามเบิ่งความสมบูรณ์ ชุดนี้ก็ตอนแล้วเรียบร้อยเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า